แบบถ่ายอย่างนี้ไม่หลุดอะกูลุกขึ้นดีกว่าจะได้ไม่หลุด
ไม่ต้อง
นะ กูลุกขึ้นมาอย่างงี้วะ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่อยากพี่ก่อนแล้วค่อยลุกมา
น้องนะพี่
โอ้น้องมันสายแล้วนะเว้ยตื่นไม่ได้แล้วช้ากว่านี้เดี๋ยวกูตัดออกจากกลุ่มนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป แค่นี้แหละ
เออแค่นี้แหละ
อะไรวะ ขันแล้วนะมั้ง
เป็นไงเคไหม
เจ๊กนี่เรากำลังรอน็อตอยู่ใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วเอาคุย สภาพตอนนี้มันสายแล้วนะเว้ย แล้วแม่งพวกเรายิ่งแสดงกันครั้งแรกอยู่ด้วย เออแต่ถ้าเราแสดงออกมาดีแล้วคนตัดต่อมาแย่นี่มันก็ไม่ได้นะ
เอ้าไอ้นี่ ว่าคนตัดต่อได้ไงวะเฮ้ยคนตัดต่อเขาตึงด้วย
เฮ้ยขอโทษเราแค่พูดเล่นน่ะ
ยี่อู้ มั่วแล้วมั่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 ว
เฮ้ยเต้ทำอะไรอยู่อ่ะเขากำลังปรับบทน่ะเขาคิดว่ามันน่าจะยากไปสำหรับพวกเอง มันหายกันไปไหนหมดเนี่ย
อ๋อเจ็ดกับพีไปเดินเล่นส่วนที่เหลือก็ไปสมัคร ส่วนโดก็ไปรอน็อตอยู่หน้าโรงเรียน
อ๋อโอเค
โอ้มันรอผมถึงหน้าเรียนเลยเหรอพี่
เออดีวะว่าถ้ามึงมาเช้าวันนี้กูจะเดินไปปิดประตูโรงเรียนแล้วไปบอกไอ้เต้ว่ามึงไม่มาถ่ายหนังแล้ว
โอ้เกินผมมาช้านิดเดียวเองโอ้อะไรวะ แล้วขึ้นมาทำไมพี่
โอ้พี่ผมขี้เกียจเดินเนี่ยเดินไปส่งผมขับรถไปส่งผมนิดเดียวเนี่ย
โอ้ เปลืองค่าน้ำมันผม
โอ้แค่นี้เอง
โอ้อะไรวะ เฮ้ย มันใช่ พวกมันไหมวะไหนวะ เล่นบาสกันอยู่ เออวะแล้วเข้าไป ใช่ไหมแล้วเข้าไปถามมันดีกว่าวะว่าถ่ายกันยัง เอาดิ ไป เฮ้ยพวกมึง ถ่ายละครกันยังวะ
ยังเหรอเพื่อน เราพวกงานเนี่ย
เอาเราไปหาไอ้เต้กันดีกว่าปะจะได้ถ่ายละครกัน
ได้เพื่อน
เฮ้ยไปเราหาไอ้เต้กันไปถ่ายเรา
เอาไปดูก่อน อันนี้นะบทที่เราจะถ่ายวันเนี้ยคือมันจะเป็น feel ประมาณว่า ไอ้บอมไกแอมมันจะเป็นแบบว่ามันต้องไปเป็นหัวหน้าทีมของกีฬาโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยต้องแข่งขันกันโดยที่มันวางแผนว่าแบบถ้าใครเดี๋ยววะแป๊บนึงนะถ้ามันวางแผนว่าถ้าใครแบบว่าหาคนที่แบบไม่เก่งกีฬาบาสอย่างเงี้ยมาแข่งกันแล้วถ้าใครชนะมันจะได้เป็นหัวหน้าทีม เข้าใจไหมนี่ อะไร ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจอ่ะ เงียบทำไมตบมือดิเร็ว
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วแปลก
พอแล้วพอแล้ว
สองสาม
เฮ้ยเพื่อนคือคุณครูเขากำลังตามหาหัวหน้าทีมบาสอะแล้วมึงกับกูก็อยากเป็นกันทั้งคู่อะเอาไงดีวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมึงคิดไงวะ
กูคิดว่าเราจัดทีมเอาคนที่เล่นบาสไม่เป็นมาสู้กันแล้วถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งชนะก็ได้เป็น หัวหน้าทีมบาสไปเลย
กูว่ามันก็ดีนะเว้ย
โอเคเพื่อน เดี๋ยว
เจอกัน
เจอกัน
แปลกว่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเยี่ยม ไปไป take ใหม่ take ใหม่
เฮ้ยเพื่อนสนใจเล่นบาสปะ
กูเล่นไม่เป็นว่ะ
เออ
ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรคือคุณหาคนเล่นไม่เป็นนี่แหละไปจัดทีมแข่ง
ยังไงวะเพื่อน
ก็กูอ่ะแข่งกับเพื่อนไว้ว่าหาคนที่เล่นบาสไม่เป็นอ่ะไปแข่งกันแล้วถ้าเกิดใครชนะคนนั้นจะได้เป็นโค้ชทีมบาส
แพ้แน่
เฮ้ย
แพ้แน่นอน
กูคนสอนทั้งทีทำไมมึงจะแพ้ได้วะ เออ
เราลองดูไหมว่าเพื่อน
เออเราลองปะวะ
ลองดู
ใจไหมล่ะ
น่าสนใจ
ได้
ไปเราไปลองเดี๋ยว
โอเค cut
โค้ชกับกัปตัน
สวยละสวยละเคเคเค take ต่อไปเลย take สอง
ไปเรา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย พรุ่งนี้มึงว่างไหม
ว่าง
ว่าง
กูจะให้มึงเข้าทีมบาสกู เพื่อไปแข่งกับแอม
กูเล่นไม่เป็นนะ
ใช่กูเล่นไม่เป็นด้วย
ไม่เป็นไรดูโค้ชให้
เอาดี
ไหวเหรอวะ
กูไม่เคยเล่นเลยนะ
เชื่อใจกู
cut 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ทำไมไม่แบบไอ้พูดที่เป็นตัวมึงอ่ะ
เออเอาละเอาก็ได้
เออมึงเอาแบบนั้นเลย
เอาจริงดิ
เอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วก็
เออไม่ได้ไม่ได้แบบว่านั่นแหละแค่นั้นไปไปไปคุยกันละ เอาเร็วเลย หันไปทำไมไปเร็ว
อะไรอ่ะ
เออ เอาเร็วเอาใหม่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 บอมมาใหม่ นะเจ็กนับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย พวกมึงว่างไหมวะพรุ่งนี้
ว่าง
กูจะให้พวกมึงเข้าทีมบาสกู เพื่อไปแข่งกับแอม
แต่กูเล่นไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไร
ชัด ทำไมไม่หาครับจะหาตรงนี้เหรอทำไมไม่หาตั้งแต่แรก
เออกูหาแต่แรกก็ได้
เออเอาใหม่เอาใหม่
จริงดิ
หาเสียหายมึงอ่ะ
เออ
โอ้ยเหี้ย
เอาไปเอาเจ๊กแล้วไหมหนึ่งสองสาม
เฮ้ย พรุ่งนี้มึงว่างไหมวะ
ว่าง
กูจะให้พวกมึงเข้าทีมบาสกู
ฮะเอาจริงดิ
จริง
นี่แต่กูเล่นไม่เป็นเลยนะ
ใช่กูไม่เคยเล่นเลยเว้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูโค้ชให้
เฮ้ย
ไหวเหรอวะ ไหวเชื่อใจกูดิ
ได้อะไรถ้ามึงมั่นใจว่ากูมั่นใจ
งั้นพรุ่งนี้เจอกัน9 โมง
ได้
ได้
โอเคครับพอแล้วพอแล้ว เออเอาไงเพลงสามไหวไหม
เหนื่อยเลย
นุเออช่างมันช่างมันกลับบ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายวันพรุ่งนี้ก็ได้ไอซีนเล่นบอลเล่นบาสคุณบิดเดี๋ยวมันก็เสร็จละ
ได้
โอเคโอเคดูดีใจกันมากเนาะไม่เป็นไรพรุ่งนี้เองเสร็จแล้ว
เฮ้ยเพื่อนกูขอกลับบ้านก่อนนะเว้ยแม่เรียกกรอกน้ำ
โอเคกลับบ้านเลย
กลับบ้าน
โอเคโชคดี
เจอกัน
มาเลยมาเลย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเราไงเรื่องไอ้วันเกิดแล้วแหละ
กูไม่รู้เหมือนกันใครจะเอาเค้กมา
กู
แล้วเทียน
กูเอง
แล้วไฟแช็ก
กูมีเว้ย
โอเคเดี๋ยวอันนี้เลยวันพรุ่งนี้ คอยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มัน
เออแล้วเค้กกับเทียนมันทำยังไงมันปักกันเหรอหรืออะไร
ไม่แบบว่ายังไงดีอ่ะมันต้องปักเพื่อแบบสำหรับแบบอธิษฐานอ่ะแบบว่าพอมันมีความเชื่อที่ว่าแบบว่าถ้าเราปักเทียนลงไปใช่ไหมแล้วจุดไฟแล้วแบบว่าเราอธิษฐานก่อน แล้วทีเนี้ยเราก็เป่าเทียนเขาเชื่อกันว่าแบบคำอธิษฐานมันจะสมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้จริงดิ
ไม่รู้จริงดิไม่เคยจัดงานวันเกิดเหรอ
นายไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็บ้านเราไม่เคยอะไรพวกนี้ไง
อ๋อ เราเข้าใจเพื่อนแต่เราใจอะไร
คุณหนู
คุณหนูเนี่ยจัดบ่อยใช่ไหมเลย
เออช่างมันเถอะมากลับบ้านไปเตรียมของอะไรเตรียมแสดงด้วยโอเค
มา
ไปแล้วก็ไปส่งไปให้น็อตไอ้เนี่ย แล้วไอ้น็อตมันก็จะส่งมา เข้าใจไหมแล้วพวกมึงก็ทำตัวโง่ๆแบบว่าไม่พลาดโอเคนะ
ได้ เจอกัน
หมายถึงแบบตัดบรรยากาศแบบว่าตัดภาพเข้าใจปะแบบเรื่อยๆอะ
อ๋อ
ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราจะสร้างลูกเป็น สร้างลูก เราจะสร้างลูกด้วยตัวเอง
พูดดิพูดดิ
หมายถึงว่าถ้าสมมติมันยังเล่นไม่ได้คะแนนกันอะแบบไอ้ฝั่งที่ควรจะชนะไม่ได้ กูไม่สนนะว่าใครควรจะชนะตอนนี้ใครได้ลูกชนะไอ้สัตว์
แต่กันไม่เข้าใจนะว่าทำไมไม่ถ่ายให้เห็นเองด้วย ตอนที่เองพูดอะมันมีคะแนนนะเว้ย เพราะเองพูดกับส่วนเองไงไอ้พวกนั้นเล่นก็เล่นกว่าจะเข้าอะมันก็นานอยู่ไง
อ๋อ
เออ ที่กันถ่ายหันมาหาเองเมื่อกี้อะว่าจะให้เห็นเองพูดไง
เออขอโทษขอโทษลืมคิดอะ ไม่ต้องหรอก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ต้องเป็นซีนนั้นอยู่ดีซีนไอ้เค้กอะ ใครได้
แอม
เอาไงเดี๋ยวจะจบเลย เยอะแล้ว เราจะสร้างลูกเทียมขึ้นมา ลูกที่เราจะโฟกัสที่ตรงนั้น get ใช่ไหม ไอ้ลูกไหนอะไม่ได้อะมึงตัดลงเลยแบบว่าสมมติแบบยังไงดีอะถ้ามึงโยนอะคือมึงโยนอะแต่ว่ามึงโฟกัสแค่ตรงนั้นอะ เออเราจะสร้างลูกเทียมกันละ เออ โอเค
ได้แล้วดูคลิปนี้ เฮ้ยพวกเราเปิดดูคลิปที่เราแสดงกันดีกว่าว่ะเพื่อน
ได้เพื่อน
วะ เฮ้ย ทำไมไม่เห็นโดวะ
โดไหนโดไหน
ไอโดไง
ไอโดไหน
โดไหนวะเพื่อน
ที่แสดงกับเราอ่ะ
ใช่คนที่คุณลินแกประกาศถามหาบอกว่าวันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เว้ย
นี่
ถ่ายแสดงละครกับเราอ่ะกูไม่เล่นนะเว้ย
ไม่รู้จัก
ไม่เคยมี
ไม่เล่นนะเว้ย
จริงไม่ได้เล่น
กูไม่เคยเล่น
สมัยวันเกิดกูไม่เล่นนะเว้ยอย่างเงี้ย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ย
เฮ้ยน็อตไปไหน
เฮ้ย
อะ
ไอโดไหมวะ
โดไหน
โดไหนไอโดอ่ะ
ใคร
ไหน ห้องเรามีโดด้วยเนี่ย
ที่แสดงละครกับเราอ่ะ
ก็แค่ใส่แค่นี้ป่ะ
เออแค่นี้ก็นู่นแล้วก็นี่แล้วก็แจกกลับบ้านอ่ะ
โดหรือเปล่าวะ
โดแน่เลย เฮ้ยโด ไม่มีใครจำมึงได้เลยวะเพื่อน
มันจำเป็นสำหรับการที่กูต้องกลับไปอย่างที่กูจากมา
จากมาที่ไหนวะแล้วมึงต้องไปไหนเนี่ย
มึงไม่ต้องรู้หรอก ถ้าเรามีโอกาส กูขอกลับมาเป็นเพื่อนมึงอีกได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไปไหน เอ้า แล้วกูไปทำอะไรตรงนี้วะ จำได้ว่าจะไปวิ่งเมาอยู่บ้านไม่ใช่เหรอวะ รวมแรงไปวิ่งเมาดีกว่า